สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เสาร์วันพฤหัส พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอันบ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณาจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัว เด้อพี่น้องเด้อคืนนี้พี่น้องฝนตก พายุฤดูแล้งพี่น้อง ดึกลงวู้แห้งอยู่ได้เมื่อคืน เสาไฟฟ้าหักกกไม้หักพี่น้อง หลังคาเปิดไปหลายหลังอยู่ ฝนตกแห้งช่วงนี้ก็ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อฟ้าฝนมัน ฝนมาแห้งเด้ระมัดระวังระวังอันงัวควายเฮาเวลาเฮาไปลามไปน้ำทงไห้ทงหน้ายัน ฟ้าลงฟ้าผ่าพี่น้องให้ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันช่วงฟ้าไหม้ฝนไหม้มันสอบเป็นได้พี่น้องมาพี่น้องมาเข้าไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้แม่ลูก
33
แม่ลูกลูกแม่อย่างดีเนาะ
เขาซื้อมา90,000แต่เก่า
แตะเก่าน่ะซื้อ90,000
แต่เก่าไม่ได้ทำ
โอ้แต่ไม่นี่เนาะ
ตั้งนี้เลย
ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแรกแล้วเนี่ย
โอ้ลูกแรกพี่น้อง
ตัวแม่พร้อมลูกกัน
แม่
แม่นี่สมแล้ว
ยังบ่สมครับแต่ขึ้นแล้ว
โอ้แม่นี่ท้องว่างเนาะ
ต่อจนขาย
สูงอะไรแม่มันนี่
สี่เบื่อเนาะ
104เนาะ
โอ้ยซื้อก็ได้ขาย
ราคาเท่าไหร่ก่อน
เปิดไป33ครับ
33,000ราคาห้องลูกแม่พี่น้อง
ทำไม่หางนางไม้ต่อรอด
ราคา <laughs> ราคาต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อหอยนัดเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
082ครับ
082
104
104
2350ครับผม
2350พี่น้อง เป็นแม่ลูกลูกแม่อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อของแท้ งัวไทยพี่น้อง ของแท้ๆเลย แม่ลูก ลูกแม่อย่างดี เปิดไปร้านเลยราคามัน
เท่าไหร่ล่ะ
16,000
นี่ไงเฮ้ยค่ากัน500ยังนี่แต่กันเด้ มันบ่ไม่เดียวเด้มันไกลกันนะ
เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง
กันเลยอย่างเดียว
เพิ่นห้อยเพิ่นจับเสียบอยู่ เพิ่นต่อรองกัน
เจ้าเมื่อเจ้าง่อยว่าทุเรียนไปทางนี้
16,000 16,000นี่ห้อยจะได้13,000เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง เพิ่งหน่อย สูง120ปลายนี่ล่ะ เป็นก้อนยังหน่อยอยู่พี่น้อง เปิดไปหลายไปราคาเพิ่น 12,000พี่น้อง ราคาเปิดราคาห้อง ต่อรองได้พี่น้อง
ขายเขาเอาไปเฮ็ดน่ะซ้ำแต่พอยังมันหิวเข่าอยู่
ห้อยของห้อยสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อ12เนาะห้อยสิทธิ์เนาะ ราคาต่อรองเอาพี่น้อง เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
081
081
747
747
8914
8914พี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องโอ้ไข่เพิ่นไหม งัวเหล่งัวเหล่พี่น้อง มีแต่เหล่มื้อนี้เหล่หลาย เหล่ตัวบงใหญ่เลย มีแต่เหล่พี่น้อง ยาว ฟังนี่ก็เหล่ แต่ว่าเจ้าของคนยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเดี๋ยวหาเจ้าของมันก็เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็งัวเหล่คือกัน เหล่มาลงอยู่หมดมีเหล่4-5 โต แล้วบ่พ่อเจ้าของคนแล้วจังพ่อเจ้าของคนก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้งัวแม่
ว่าแม่ตัว
งัวลาด
สิแยกซ้ำนี่ครับนี่
งัวลาดบ่ฮะหรืองัวไทยงัวไทยนี่บ่
ว่าไทยนี่แหละครับ
โอ้แต่มันหันสีแดงเนาะ
สีแดง
เท่าใดราคาเพิ่นจะได้
ผมจะได้8,500
โอ้8,500พี่น้อง เป็นแม่นางน้อยๆ
ส่งพร้อมนี่เนาะ
ราคานี่ส่งพร้อมเนาะ
เออส่งพร้อมเพิ่นอยู่กันบ้านนั่นถังสามนี่
โอ้
มันอยู่กุตกาบใกล้ๆกัน
ขายเพิ่นเอาไปเหรอ
บ่ทันละขาย
โอ้เอามาจากตัวละมื้อนี่
มีสองตัว
โอ้ขายเบิดเหรอ
บ่ทั้งหมดนั่นแหละ
ทางรถท่านน่ะขายแต่ว่าตัวนี้ จะได้8,000บ่ติ8,500พี่น้อง แต่ว่ายังไม่ผู้เอาอยู่
ยัง
8,500เด้อพี่น้องเด้อ
ได้เลี้ยงผมเนาะ
ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยวนเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
085
085
643
643
5887
5887พี่น้องดิ8,500เพิ่นว่า สนใจอยู่บ่เจ้า
บัวผมสนใจพุ่น
ใส่ตัวใด
พูดกับแปดปัญหา
เอ้า
คือก็งูตัวนี้นี่1,700
1,700บ่นี่ โอ้1,750 บาท เอามันลุกได้บ่ล่ะ
ได้
โอ้ยใช่แล้วเจ้าของคน
นี่เลยเจ้าของแล้วนี่
เจ้าของแล้วบอกเอาคนคืออ้วนมันว่าคือบ่ใหญ่ปัน <laughs> เบิ่งคนเนี่ยแม่กับงัวแม่มันต่าง
พันซื้อ
มันลุกได้อยู่บ่ล่ะนี่
พันซื้อ
งัวไปดึงหางขึ้นปานหนูบัดนี่
มันสิเป็นยังมัน
โอ้ย
หัวหาง
บ่
คักคัก
จักบาทละล่ะ จักบาทราคา
700ครับ
1,700เนาะ โอ้เพิ่นว่า
แต่เขาซื้อเลขมันเบิดหลาย
โอ้ยไกลไกลพัน
เอามือนี่คนยังต่ำบ่เบิดพุละพันสองพัน
1,700เพิ่นว่าพี่น้อง
อันนี้บ่ได้ชื่อย่างนี่กินได้สบาย
กินได้
เออ
อาหารกินบ่ได้
200 2,000
เนาะ เพิ่นจะได้1,700เบอร์ใดล่ะเบอร์เฮา
087
087
953
953
5345
5345เด้อพี่น้องเด้อสุขสันต์สุขสันต์พี่น้อง
2,000คั่วพอ
มันได้ลูกสักตัวเหรอ
3-4 ตัว
ลูก3กับ4เป็น7แล้ว เพิ่นจะได้3,000
ไม่ใหญ่
เป็นห้องไว้ 11,000 กับ 3,000พี่น้อง13แม่แยกลูก
แต่ว่างัวซื้อมาแต่บ้านไร
มันสมมาไปนี่ มันสมบ่มันสมบ่ หรือห้องว่างท้องว่าง เนาะท้องว่างแล้วเนาะ ท้องว่าง 13,000 มาตีราคามัน ทุกอาจารย์
13,000
13,000 มาตีราคามัน
13,000มาบองขาย
โอ้มองขายหรือมองต่อ
มองขาย
โอ้เพิ่นว่ามองขายได้มองต่อเด้ 13,000
แยกลูกมันออกมา
แต่ว่าท้องว่างเนาะ
ท้องว่าง
ผู้ใดสนใจโทรมาหาห้อยจันเนาะ
โอ้ยมันไม่ได้ให้ จงไว้ร้อยเดียวเนี่ย บ่ได้
มีห้อยนี่ก็จะได้อยู่
ขายอยู่มันว่าสิได้บ่สิได้ไปให้เขาวิ่งพร้อม
ห้อย เบอร์เฮาเบอร์ใดเบอร์
ตัวเทิบอยู่
มีเบอร์บ่
090
090
259
259
7 259 7127
7127พี่น้อง
นั่น
13,000เด้อพี่น้องเด้อแล้วราคาขายเด้ ราคาขายราคาต่อรองเอาพี่น้อง
ได้ซื้อมาถึงคือจะให้อยู่
13 13 13,000เพิ่นว่าแม่นาง ยังบ่เคยได้ลูกอีกเที่ยนี่ เอา แม่นางพี่น้อง ราคาเท่าไหร่ก็ 15,000พี่น้องงัวเหล่ ยังบ่ทันได้สมด้วยท้องว่าง เป็นงัวเหล่ยังบ่เคยได้ลูก ราคา 15,000แต่ว่ามันนั่นงัวเหล่มันมีเขาแหลมๆอันเขาเหี่ยวๆมันเป็นงัวเหล่ ราคา 15,000ราคาต่อได้หลายอยู่บ่ ห้อยโก้ ต่อได้เด้เนาะ
ได้อยู่ครับ
เบอร์เฮาติดต่อเบอร์
080
080
7677
7677
418
418เด้อพี่น้องเด้อ ห้อยโก้พังโคนเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง ได้ลูกไม่ใช่เหรอ ลูกมันเลยเหรอ
นั่นทันเหรอ
ลูกถ้าลอกกันไปแล้ว ลูกมัน
พอแล้วพวกเรา
บ่ จักบาทอ่ะ
8,500
แม่เดียวนี่หรือมีลูกพร้อม
แม่เดียวนี่
บ่หรือทั้งแม่ทั้งลูกบ่แม่นเนาะ 8,500เพิ่นว่า
บ่ฮอดหมื่น
ว่าได้ฮอดหมื่นอยู่มันสมแล้วไปนี่
โจ้อันสมบ่ผมก็บอกจักเด้อผมไม่ของผม
โอ้ของหันร่องบ่ติ
ของท่านรอง
เป็นงัวทันร่องเพิ่นว่าอยากขาย 8,000
ต้องสมต้องเอาอีแดงผมมาลงคลิปดูพี่
เนาะ เดี๋ยวถ่ายเจ้าของเพิ่นมาก่อนพี่น้องงาม
ฮะ หลายปานใดล่ะ
43เพิ่นว่าแม่ลูก ลูกแม่ยังดีเนาะ ราคา43,000ลูกแม่ยังดี พี่น้อง ลูกแรกบ่ตา เพิ่นว่าลูกที่สองพี่น้อง หางลากดิ่งเลยหางยาวฮอดคนน้องพี่น้องเพิ่นหางเพิ่น ราคาเท่าไหร่ก็ตา
ตัวไหน
นี่
42,000
42,000
43ไปลืม
โอ้43พี่น้อง43ราคาต่อได้พี่น้องแม่นางนี่ก็แม่เนาะตาเนาะ
แม่น
แม่นางน้อยเท่าไหร่ราคาเพิ่น
500
16
ตัวนั้น15,500
16,500กับ15,500พี่น้อง เป็นแม่นาง นี่แม่นี่15,500แม่นี่16,500มาจากตัวละตา นี่ก็แม่นเบิดเนาะ
แม่น
โอ้ นี่18บ่ติดตัวนี้18แม่นางพี่น้องความสูงประมาณ125ได้เนาะ
ตัวนั้น17,500
นี่บ่ตัวนี้บ่ นี่17พี่น้อง17,500ก็แม่สาวคือกัน แม่สาว17,500อันแม่นี่เด้ตายของเขาบ่นี่ บ่แม่นเนาะ
ตัวนั้นละ16
ตัวนี้เนาะ ตัวนี้พี่น้อง เพิ่นว่า16,500ว่าซั่นพี่น้อง เป็นงัวแม่นาง
ตัวข้างหลังก็16,500เด้อ
นี่ก็16,500คือกันเนาะ สมเราไปตัวนี้
ตัวนี้แยกลูกออก
แยกลูกออกพี่น้องท้องว่างเนาะตาเนาะ16,500แม่ขาวนี่เนาะ แม่ขาวนี่18,500พี่น้อง ราคา18,500แม่สาวแม่นาง ราคาต่อรองได้เนาะ ของพอยังเนาะ ของพ่อกุ้งนี่เนาะพ่อกุ้งนี่เนาะพ่อปุ้งเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
087
087
932
932
9584
9584เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงพี่น้อง ราคาต่อรองเอาพี่น้องโทรเข้ามาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอา20บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
20
อันนี้เห็นลูกหลายเมื่อนี่ผมไม่ได้คืนนอนเฮือนเปลี่ยน
โอ้ย
20
ถามซื้อฮอดรถเลย
หวยซื้อเนาะ
ซื้อนาทีเลยขาย
รถ300,000ห้อยให้200,000ต่อเป็นแสนหูต่อรถนี่
หอยต่อไปแสนไปเลยเนาะรถเนาะรถหลายคุ้มมื้อนี่เนาะ ได้บ่ได้บ่
โอ้ย บ่ได้เลยมันซื้อมา3ซื้อมา300,000มาให้200,000ก็บ่ให้นะ
เอาเครื่องบ่ให้ต่อแล้ว
จักตัวเหรอฮะ
ลูกประมาณ สองตัว
ลูกสองลูกสองแม่นี่สมแล้วไปนี่
แม่มันยังให้ในสมครับเพิ่งขายลูกมันบอกไป
โอ้ยแยกลูกไปมันบ่
ครับแยกลูกไปแล้วเหลือตั้งแต่เอื้อยมันกับ
โอ้อันนี้ก็ลูกเพิ่นคือกันแต่เป็นเอื้อยเนาะ
ครับเป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเพิ่นพี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นขายไปแล้ว เป็นแม่ลูกให้ลูกดีอยู่ ลูกแม่
ลูกแม่
ก็ถือว่าเป็นแม่ลูกเนาะ แม่ลูกนี่เท่าไหร่ราคาเพิ่น
ห้องไว้39ครับ
แม่ลูกนี่เนาะสองตัวนี่เนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง สองตัวนี่39,000ราคาห้อง
ราคาห้องครับราคาห้อง
ราคาห้องยังต่อได้อีกพี่น้อง
ต่อรองได้ครับราคาห้อง
แม่ลูกลูกเกือบซ้ำแม่ละ39,000
เอิ้นไป39ครับ
เพิ่นห้องไว้39,000พี่น้องราคาต่อรองได้เนาะอันแม่นั่นเด้บัดแม่น่ะ
แม่นั่นของเพิ่นเอิ้น
โอ้
22ครับ
บ่แม่นของเฮาเนาะ
ของเอาเรื่องครับของ
โอ้ของเอาเลี้ยงเพิ่นว่าแต่ของเฮานี่30
เอิ้น39ครับ
39ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อหอยแกเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
081
081
385
385
6575
6575เนาะ
ครับผมครับ
นี่พี่น้อง ผู้ใดสนใจ
ติดต่อมานะครับ
โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูก
เป็นสาวแล้วลูกนะ
ลูกใหญ่แล้วเพิ่นขายตัวน้อยมันไปแล้วพี่น้องลูกเพิ่น ราคาต่อรองได้พี่น้อง10เท่าใด
ขาย9,500
เอา9,000โอ้ยแม่ลูกพี่น้อง เพิ่นว่างัวถือ งัวไทย ขาย9,000บ่ฮอดหมื่น ลูกแม่บ่ลูกผู้ลูกแม่อย่างดี นี่พี่น้องงัวไทยงัวถือเพิ่นว่า ขายอยู่ในตลาดนี่แหละพี่น้อง
ขายตลาดนี่แหละ
ขาย9,000บ่ฮอดหมื่นแม่กับลูก งัวไทยได้ขายดีพี่น้องพักกันเลี้ยงงัวไทยเด้อพี่น้องเด้อมันได้ขายดีแต่ราคามันก็บ่แพง เอาไปเลี้ยงงัวอย่างอื่นคุณบ่นี่ขายยากเนาะตาเนาะ
ครับ
งัวไทยนี่ขายดีเอามาได้ขายโลด
ขายโลดเอามาก็ได้ขายเลย
เพราะแต่ว่ามาได้ขายพี่น้องอย่าไปหาเลี้ยงหลายอันใหญ่ๆหนังย่านๆนั่นมันบ่ได้ขาย
แล้วงานน่ะ
เนาะมาเลี้ยงมาใส่ของไทยของแท้เฮานี่โลดราคาเพิ่น
ได้2,000ครับ
โอ้12บ่
ครับ12ซื่อๆเนี่ย
โอ้
ไปเอาโลดครับ
12ซื่อๆนี่
12ซื่อๆเนี่ย
มันได้ลูกแล้วไปนี่
ได้ลูกหนึงนะครับ
โอ้ลูกหนึง
เป็นแคลซี่ครับ
แก้วซีเป็นงัวเล่พี่น้อง
งัวเล่ครับ
อยากได้12นั่งต่อได้อีกเด้เนาะ
ครับต่อได้อยู่
ต่อได้อีกพี่น้อง เป็นงัวเล่แม่สะแม่ได้ลูกหนึ่งสูง125บ่ฮอดเนาะ130บ่สูงความสูง130ราคาอยู่ที่12เนาะ ของห้อยสู้กันเนาะ
สู้กันครับ
สู้กันเบอร์ติดต่อเบอร์เฮาเบอร์ใด0หยัง
93
093
756
756
8717
8717พี่น้อง ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นว่า12,000ราคาต่อกันเอาพี่น้อง แม่ลูกแรกบ่ ลูกตัวที่สอง แม่นี่สูงเท่าไหร่ฮะ104เนาะแม่เพิ่นสูง104พี่น้อง ลูกตัวผู้เนาะ ลูกผู้พี่น้อง เป็นงัวลูกผู้ ราคาเท่าไหร่ก็ตัวนี้
24,500
เพิ่นห้องไว้24,500พี่น้อง ราคานี่ต่อได้ลูกเป็นลูกตัวผู้อันแม่นางนะเท่าไหร่แม่นาง
แม่นาง14,700
อันนี้แม่นี่14,000พี่น้อง แม่สาวหน่อย14,700ราคานี่ต่อเอาเนาะใส่อีกตัวหนึ่ง สองตัวที่คู่นี่เนาะ
15,000
นี่พี่น้อง คู่นี่25,000เป็นงัวแม่นางตัวละ12,500พี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจ ของห้อยหยัง
มนตรีจ้ะ
ห้อยมนตรีเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
098
098
341
341
2400
2400พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงนี่แม่ลูกนี่ ราคานี่ถ้ากับต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้องงัวงามผู้ใดล่ะ
วันนี้รวย
ของไผล่ะจ้ะ
รวย
ฮะ เพิ่นห้องเท่าไหร่
วาง 4,000 นี่บ่ได้บ่ลูกควร
ของห้อยควรบ่
ลุง 4,000 ซื้อ
ตัวใดละ 4,000
ตัวนี้ไม่ได้ขาย บ่ ก็พูดเขาเจ้าจะเทิร์นกันนะ
โอ้สิแลกกันบ่เดี๋ยวนี้ โอ้เพิ่นว่าสิแลกเปลี่ยนกันเอาตัวใดละแลกตัวใด
อันนี้ลุงควร
ตัวนี้บ่
เจ้าชูเคียงเดียวล่ะสิบ่เห็นค่อยได้
เออ
ได้แค่ 4,000 จักแม่นบ่แม่น
เทวดาเว้าเราค่อยสิให้
เพิ่นสิเปลี่ยนกันพี่น้อง
เอาละ
คุณพี่น้องงัวเล่ งัวคุณ งัวเถิก งัวเล่พี่น้อง ตัวละจักบาทละพ่อหน้าเลย 34,000บ่ตัวนี้ ตัวนี้เด้บาทนี่ 42,000อันนี้42,000พี่น้องอันนี้34,000ตัวนี้เด้ตัวนี้ ตัวนี้30,000พี่น้อง อันพุ่นก็แม่นบอกเฮาพุ่นเท่าไหร่ตัวนั้น 38,000พี่น้อง 38,000 32,000 34,000 40,000พี่น้อง เขาห้อยหยังน้อห้อยหยังน้อมีเบอร์เขาบ่ เบอร์ติดต่อเขามีเบอร์น้อ
096
096
657
657
6229
6229ห้อยหยัง ห้อยแลกห้อยแลกพี่น้อง นี่เตาง่อยเด้อพี่น้องเด้อเตางัวลีพุ่นน่ะ เอาผู้ใดสนใจแล้วโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งพี่น้อง สายเล่ มีแต่งัวเล่ทั้งนั้นห้อยแลก ทั้งเตาง่อยพี่น้อง มื้อนี้เล่เข้าตลาดหลายอยู่ ราคาคุยกับเพิ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเศร้าหาว่าสั่นสองตัว เป็นงัวเนื้อ เศร้าหา25,000สองตัวจักเดือนแล้ว
3 เดือน
มาได้3 เดือนเนาะ มันได้ลูกจักตัวซ้ำนี่
ลูกสองตัว
ลูกสองเพิ่นว่า ประกันท้องบ่นี่
บ่ประกัน
บ่ประกันเนาะมาได้ตัวท้องเนาะ
แต่ว่าประกันท้องนี่จักสิมีมี
เปิดไปหลายเลยราคาเปิดไป
26,000
26,000พี่น้อง ง้อตัวบอกใจราคา26,000 26,000ราคาต่อได้เนาะ
ต่อได้ต่อได้
เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
084
084
393
393
5164
5164พี่น้อง ผู้ใด ผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องเด้อ26นึงนี่พี่น้อง โอ้ เพิ่นเป็นงัวแยกลูกเนาะ โอ้ อันนี้ก็ลูกแยกลูกคือกัน
คอกเดียวกันพร้อม
โอ้ เป็นงัวคอกเดียวกัน สองตัวนี่เปิดไปหลายปานใดราคา
28
ราคา 28,000 พี่น้อง สองตัว แต่ว่าท้องว่างหมดทุกตัวเนาะ นี่พี่น้อง ขึ้น ฮะ โอ้ เพิ่นว่าฮ้องไว้ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ เพิ่นว่าราคาต่อรองเอาพี่น้อง ของห้อยกล้องเก่าๆ คือเก่าเนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
086
086
240
240
4753
4753 พี่น้อง เพิ่นว่าฮ้องไว้ 30,000 เพิ่นว่า บัดยามขายมันบ่ฮอด มันก็สิขาย 28 นี่แหละ 28 24 25 ก็ต่อได้พี่น้อง ราคาเพิ่นฮ้องไว้ซื่อๆ ดอก ผู้ใดสนใจละโทรมาเลยพี่น้อง แม่สาวน้อย จักบาทละตาราคาเพิ่น ฮ้องไว้เท่าไหร่
ผมฮ้องไว้ 10 ปลาย หม่องเอาเงินเพิ่นมา 9,500
โอ้ ฮ้องไว้ 10 ปลาย
จดเลยนะ
หม่องเอาเงินเอา 9,500
ครับ
โอ้
ได้บ่ บ่ได้ผมยาวไป
ห้อยใหญ่ก็อยากได้อยู่ เพิ่นฮ้องไว้หมื่นปลาย แต่ว่าอยากหม่องเอาเงินเอา 9,500 ส่งบ่ 9,500 นี่ ส่งอยู่บ่ ส่ง 50 โลพี่น้อง 9,500 ห้อยใหญ่คุ้มเอาอยู่นี่ ก็ 8,500 9,500 เพิ่นฮ้องไว้ 10,000 แต่ว่าเพิ่นสิเอาเงิน 9,500 ส่ง 50 โลเนาะ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
ครับ มีครับ
เบอร์หยังเนาะ
065
065
045
045
4192
4192 คุณพ่อหยัง
พ่อเพิ่น พ่อเพิ่น
พ่อเพิ่นทางใดบ้านเฮา
อยู่วานอนครับ
วานอน พ่อเพิ่น พ่อ
วานอน
ว่ากายเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าฮ้องไว้หมื่นเพิ่นละ แต่ว่าอาจสิเอาเงิน 9,500 ผู้ใดสนใจก็โทรมาเลยพี่น้อง นี่แม่สาวอย่างดีพี่น้อง <laughs> เพิ่นว่ามันมีลูกเล่อยู่ในท้องมันว่าซั่น
เออ ลูกเล่ ลูกเล่
ในท้องมันจักเดือนในท้องมันน่ะ
ว่ายมัน 5 เดือนเลยดิ
5 เดือนแล้วเนาะ นี่พี่น้อง มันได้ลูกจักโตแล้วนี่
ได้ลูกสอง
ลูกสอง สามในท้อง ประกัน
ประกันมัน
ประกันท้อง ประกันว่ามีลูกแล้วมีเล่ ประกันเล่พร้อม
ประกันเล่พร้อมอีกต่างหาก
หันมาแม่นเล่
ถ้าบ่แม่นเล่นี่
เอามาคืนเลย ราคาฮ้องไว้
22
22 ต่อรองได้เนาะ ส่งจักโลบัดนี้
ส่ง 100 โล ส่งฟรี
100 โลนี่ส่งฟรีเนาะ ห้อยอ้วนเนาะ แม่น เอาแม่นห้อยอ้วนบ่ล่ะ ห้อยอ้วน เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ 0 ศูนย์ยังเกาะ
096
096เดี๋ยวเบิ่งดีๆดิมันสิพลาด อย่ามันพลาด
09643463แม่นถูกต้อง
ใช่
096463
0964630729เนาะ
ครับแม่นถูกต้อง
ห้อยอ้วนเด้อพี่น้องเด้อถ้าอากาศพุ่นล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าประกันท้องให้
กันห้องมาถ้าบอก
ม่าน
ถ้าบ่แม่นเลข
เล่ในท้องมีในเล่ประกันเล่พร้อมในท้องพี่น้องราคาต่อรองได้พี่น้อง22ราคาห้องต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดก็ บ่ค่อยได้ขายพี่น้องมันขายอยู่แต่ว่ามันก็ บ่ได้ขายหลายบ่คึกคักคือแต่ก่อนช่วง ราคาหลังสงกรานต์มานี่ขายยากจักหน่อยพี่น้องในห้อยเพิ่นซาสอบถามเพิ่นเบิ่ง ก็มีแต่ในห้อยซื้อกันพี่น้องส่วนมากก็เกษตรกรเขามาก็บ่หลาย ออกมาก็มีป้าป่าอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็บ่หลายคือแต่ก่อนน่ะเกษตรกรเขาหลายงัวควายมันก็ได้ขาย มีคนซื้อหลายก็ราคาก็ขยับ แต่ว่าเพิ่นว่าทาง นายกเพิ่นกำลังติดต่อขายให้ประเทศจีนอยู่เลี้ยงไว้ก็เด้อพี่น้องเด้ออย่าเผาขายออกมาเด้ มันขายออกมาแล้วมันล้นตลาดแห้งราคาแห้งถูกเด้เขาเลี้ยงไว้ซะก่อน จังค่อยขายออกมาดอกเลยราคามันขยับก็จังขายพี่น้อง ตัวให้ขายซ้ำนี่
โอ้ยขายให้เพิ่นนั่น ขายให้บักพงหมื่นกับ600เห็นเลยเนี่ย
ตัวนี้นะตัวนอกนี่
มันก็ขาย11
โอ้หลายเจ้าแล้วหลายทอดแล้ว
ก็สินั่นขายมันบ่ค่อยนิ่งปานใด
โอ้
เออ ก็แทงเข้าบัดนี้นะเข้ามันเราขาดเราไปแทงเข้าไม่มันเราเจ็บมันเราตื้นมันก็ นิ่งอยู่ดอกแต่ว่า
เพิ่นซื้อขายกันในตลาดนั่นแหละพี่น้องช่วงนี้ราคางัวมันถูกเนาะ
อ่อนลง
ราคายังอ่อนลงอีกอยู่บ่ โอ้ยยังอ่อนลงไปหนาอยู่เรื่องเนื้อเรื่องเลี้ยงว่าซั่น ท้องว่างนี่เนาะ ท้องว่างบ่ เพิ่นได้ลูกมาจักตัวแล้ว
โอ้จริงเลย2-3 ตัว
สองสามนี่เนาะแต่ว่ายังทันได้สมพี่น้อง ตีเนื้อก็ได้ตีเลี้ยงก็ได้พี่น้อง นี่บักใหญ่เลย ราคาเปิดไปเท่าไหร่ล่ะ
เปิด23,000ครับ
เพิ่นว่า23ราคาห้องซื้อๆเด้อพี่น้อง23นี่ ราคานี่ยังสิต่อได้อีกอยู่พี่น้อง เป็นงัวแม่ใหญ่ๆอยู่ พุ่นน่ะหางมันพุ่นน่ะ หางก็ ลามฮอดน่องพุ่น ราคา23,000ราคาต่อรองเอาพี่น้อง ราคานี่ส่งบ่นี่
ส่งครับส่ง
ส่งเนาะ พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรหาห้อยเรื่อง
ครับผม
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
092
092
945
945
0282ครับ
0282เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้งัวพี่น้อง แล้วก็โทรเข้ามาเบิ่งเอาพี่น้อง ขายอยู่ไสล่ะ
ตลาดเคียงเขา
ไปให้เขียงเขา
ห้าตัว เดี๋ยวค่อยขาย 45,000
ห้าตัวได้กำไรเป็นหมื่น
เออ 40,000 ปลายแล้ว 40,000
โอ้ หมื่นได้กำไรหมื่นแล้วพี่น้อง หมอปลา ขายห้าตัว กำไร 10,000 หาง่ายเนาะเงินเนาะ
หาง่าย
โอ้ พี่น้อง
ยามได้ยามถืกกันละ
โอ้ ยามได้ยามถืกเนาะ
มานี่ปลาขี้เหม็นมันหลายโพด
บ่ โอ้
นี่ก็ปลาขี้เหม็นนะมันนี่
บ่
เฮาบ้านเฮาเมืองนี่ก็ตัวละ 8
พี่น้อง หาง่ายเพิ่นว่าเงินนี่ง่าย
เออ นี่ก็สองคนคนละ 5,000 ละ
ไอ้คนละ 5,000 แล้วบ่นี่
29,500
โอ้ย บ่แม่น มันบ่ได้เมือเฮียนให้หลานกิน หลานข่อย 10 คน
เอาหลายหลาย เอา 29
29,500
29 อัน 800 ไป พอ
เอา 700 ไป
เอาขาย
ขาย
700
29,700
บ่ได้เมือเฮียนดอก
ขายอยู่ในตลาดนี่แหละพี่น้อง งัวลี โอ้ บางไง เออ
เงินมันอยู่ต่อเฮือนได้ไง
29,700
ไปจำไว้ก็ได้ จำไว้ 5,000
จำไว้เลย 5,000
เอาเบอร์โทรมาค่อยโอนให้ก็ได้ ฮะ เอานั้น
เพิ่นซื้อขายกันในตลาดนี่ล่ะ
เจ้าท่านี่ก็ได้นี่ คนมาเอาเงินนี่